มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โรงงานโคราชส่อเลิกจ้าง 1,000 รายค่ะ เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมา นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา กล่าวถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ภายหลังจากวันที่ 1 มิถุนายน 63 จะมีการผ่อนปรนมาตรการ สถานประกอบการต่างๆ เพื่อให้เปิดบริการนะคะ โดยทางจังหวัดนครราชสีมาเรียกประชุมผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา มาประชุมเพื่อหารือรับฟังข้อเสนอแนะของผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม เพื่อยื่นเสนอต่อทางรัฐบาลในการช่วยเหลือภาคอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งการประชุมทางจังหวัดจะประมวลข้อเสนอแนะของผู้ประกอบการทางภาคอุตสาหกรรมนำไปเสนอต่อทางภาครัฐบาล โดยเฉพาะในวันที่ 5 มิถุนายน จังหวัดนครราชสีมาจะประชุมหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทย ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะ โดยจะนำข้อเสนอจากผู้ประกอบการทางภาคอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอเรื่องของสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่าการช่วยเหลืออื่นๆ เสนอต่อธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการค่ะ นอกจากนี้จะหารือในเรื่องของการชะลอการเลิกจ้างพนักงานของบริษัทต่างๆ ที่มีแนวโน้มจะเลิกจ้างลูกจ้างในภาคอุตสาหกรรมมากกว่า 1,000 ราย ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อชะลอการเลิกจ้างให้นานที่สุด ไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางจังหวัดพร้อมให้ความช่วยเหลือทุกภาคส่วน ทั้งภาคธุรกิจและก็ภาคอุตสาหกรรมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ